สวัสดีครับพ่อแม่น้อง แม่สายจากสูงเนินเด้อ มื้อนี้ก็มาตลาดนัดบ้าน บ้านดอนดูครับ
บ้านดุนๆไหนหน้าหน้ารอบมาแม่นบ่
วัวบ้านนาน้องครับบ้านนาน้อง
โอ้ จักโบกแล้ว นี่แหละหลงว่าซื้อบ้านตลาดพี่น้องบักสาธิต บ้านหน้ารอบมาหยังละมื้อนี่
มา ชมราคา ราคาควายครับ
อ๋อมาเบิ่งราคางัวมาสอบถามราคางัว
ครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อไปไปไปเบิ่งไปสอบถามราคางัว มาทั้งที มาย่างได้บ่เดี๋ยวนี้ เบิ่งรถสาธิตพี่น้องไปไปพุ่นไปพุ่น ไปไป ราคาเบิ่งราคางัวพี่น้องแต่ว่าเจ้าของของเมาแล้วพี่น้อง ย่างตาไล่แล้วบักษา นี่เรื่องเพิ่นผูกแขนเพิ่นผูกแขนผู้ถืองัวสดมื้อนั้นพี่น้อง มาผูกแขน งานผูกแขนเพิ่น ไปไปสาไปผูกแขนพ่อใหญ่เร็วพ่อใหญ่เสิร์ช เร็ว ไปได้บ่ล่ะ โอ้บ่ได้บ่ได้ บ่กล้าไปผูกแล้วบักษา งัวไผล่ะสานี่ ฮะ ไปไปไปถามราคางัวพุ่นผู้ไปไต่พุ่นย่าง ไปเบิ่งราคางัวตัวเดียงหน้าเดียงหลังบ่รู้เรื่องนี่เดี๋ยวนี้
นี่เดีย
ฮะ
คนนี้
งัวเพิ่นถามดูเพิ่นหยังหยัง
เรื่อง
เมาจนบ่รู้เรื่องเว้ย
เมาเลย
เมาแต่ขวดเหล้าบ่ได้ก็ได้ อ่านเห็นบ่มาอีกล่ะ
บ่เมานะ
บ่เมาจังไดผู้ป้อนก็ป้อนอยู่ตลอดเวลาพี่น้อง เออ ไปถามมึงว่าตัวนี้นี่ตัวนั่งนี่จักบาทนี่ตัวนอนอยู่นี่ใส่น้ำห้อยเพิ่นไป โอ้ยตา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 ยสาธิตพี่น้อง รู้เรื่องบ่บ่รู้เรื่องหยังเลย โอ้ยมันจะไปแนมใส่แต่ขวดเหล้าจังไหนแน่บ่ง้อพี่แม่
แนวมาได้แล้ว
โอ้ยตายไปแล้วง้อบาทนี่
แนวมาได้แล้ว
มานั่งเหล้าอยู่ในวงเหล้ามันก็เสร็จตัวบาทนี่ฮะ คือว่าสิพาพี่น้องเบิ่งราคางัวซั่น
เบิ่งมาได้แล้ว
ตายซื่อๆบาทนี่ตายซื่อๆพี่น้อง ร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เห็นบ่ได้เบิ่งหยังดอกมื้อนี้ สาธิตก็เมาแล้วพี่น้อง งัวเขาเจ้าก็บ่ได้ขายพี่น้องมื้อนี้
คนบ่ได้ขายหยังเลยเนาะ
บ่ได้ขายบ่มีผู้ได้ขายได้ซื้อได้ขายเด้
ไม่ผู้ได้ซื้อเลย
ถึกๆก็มีผู้ซื้อมันไปไสเบิดละคน อืมแกกลับไปกลับมาอยู่กับเปลืองน้ำมันแล้วเนาะ
ว่ายเติม น้ำมันไปเติมห้าร้อย โอ้ยพอได้เที่ยวไปกลับ
เออ บ่บ่แล้ว เขาเดี๋ยวก็เติมน้ำมันแล้วเขาเติมน้ำมันแล้วนะ
เติมเที่ยวละพันละพันก็ไม่
อืม หนักหนักเติบมากเติบไปส่องนี่เนาะ
นักนะ
อืม ย่านไปยังสิฟื้นบ่เนี่ย
แล้วก็
พุ่นแล้วออกพรรษาพุ่นเนาะ
ควายมัน
ควายก็ลงบ่
ควายมันเขาซื้อกัน โคมหนึ่งเขาซื้อสองแสนเขาขายล้านหนึ่งได้เงินได้เงินได้ก็เลยแปดแสน
นี่ โอ้ บัดควายพอได้ขายดีเนาะแต่ว่างัวเขาบ่ได้ขาย
อืม ซื้อสองเขาซื้อสองแสนนึง
ควายน่ะ
อืม
อยู่ไสบ้านบ่
ขายล้านหนึ่งนี่อยู่บ้านนี่
บ้านหยัง
บ้านเฮานี่แถวนี่
โอ้
เสี่ยวบอกมันพังอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้
โอ้ยซื้อควายนะหมู่พุ่นแล้วเขาได้เงินตั้งเจ็ดแปดแสนไว้ซั่นห้อยซื้อบ่เป็น
อืม มันควายงามบ่เขาเจ้าควายงามเนาะ
ควายงาม
ควายงามควายงาม
แต่ช่วงนั้นมันราคามันก็สิเป็นสี่ห้าแสนพุ่นละมัน
อืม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 
ควายมันถอยเลย
ควายงามมันก็ได้อยู่แต่ว่าสำหรับควายปลอดปลอดปองสิบ่ได้แนวนี้เนาะ มันต้องงามอีหลีเด้อควายเงินล้าน บ่ได้ขายพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อตลาดซบเซาแล้วพี่น้องตลาดงัวซบเซาแห้ง เถิกๆก็บ่ได้ขายพี่น้อง นี่คือจังแม่จังสิแม่ละ สามหมื่น สามหมื่นสี่ นี่พี่น้อง สามหมื่นสี่ บ่ค่อยได้ขายพี่น้องถูกๆบ่มีคนซื้อ ฮะ อยากได้บ่ เพิ่นห้อง สี่หมื่น บ่แม่นบ่
จังหวะ
พอเขาซื้อบ่
บ่พอซื้อ
มันแพงโพดบ่ อืม ซื้อควายนะ
ขาตกอีก
หาซื้อควายนะ
ขาขาแพะอีกบ่เอา
หัวขายแพงบ่
อืม
อันนี้เจ้าของเพิ่นถามเบิ่งเบิ่ง
บ่ขาแพะ
บ่ เขาเจ้าบ่ได้ขายกันบ่ได้ขาย
ขายแม่ลูกมันเลยค่อยขายครับพวก
เจ้าขายอยู่เนาะได้ขายอยู่เนาะ
ขายละ ห้าหมื่น
อืมห้าหมื่นพุ่นน่ะ
นั่นเด็แม่ลูกเขาโจมอยู่
ไผละเอา
อันล่ะ
โอ้เขาเจ้าเขาเจ้าเอาไปเลี้ยงเนาะ
ลูกพี่ไง ลูกพี่ไงค่อย
เขาไผอันหัวรุนนี่
เจ้าของไฟอันนี้
เจ้าของบ่อยู่
อืม
อืมมันบ่มีผู้อื่นจะมีเจ้าของหรอก ตู้ฝน
ไปอันนี้เฮารอดเฮาสองร้อยนะบายไป
แม่ลูกพี่น้องจะเอาตัวแล้วตู้ฝน
จะเอาบักเถอะแดงน้อย
อ๋อแยกลูกไปบ่ โอ้ตู้ฝนเราอยากแยกลูก
เออ
โอ้ยไปนำกันให้แม่กับลูก
ใจ ถ้าเป็นพ่อค้านายฮ้อยนี่บอกเว้นว่าสิได้กำไรตลอดได้น้องนุ่งเอ๋ย
ว่า
บางครั้งมันก็หลุบไปเรื่อยๆบางครั้งมันถ้ามันได้นะมันหลุบตัวนี้ตัวหน้าแกใด
แม่นเออผมบ่เถียงดอกนั่นน่ะแม่นอีหลี เออ ยามลุบแห้งลุบหลายข่อยน่ะ ลุบข่อยขาย
เขาก็มีอาวุธยิงได้เฮ้ย ดิด
ลูกมันก็ตัวดีเนาะตัวน้องมัน
มันลุบอยู่บ่เดี๋ยวนี้พ่อค้าอ้าว
เอาเอาเอาคือว่าละ
ให้หลายไปเลย
ไป ให้สิบเอ็ดแปดร้อย
โอ้แต่ลูกมันนี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวจะเอาเงินขวนท่งเงินสุ่มตัว
มาโลดมาโลด เออเงินคนทงให้เลย
เสียงัวขวนขวนท่งเงินสุ่มตัวเลยนี่ เงินนี้มันใช้บ่ได้ซื้อบ่เป็น เออ
เงิน
จะขายหรือบ่ขาย
อ้าวอันนี้อันนี้อันนี้
เอออันนี้มันใช้บ่ได้อันนี้มันเป็นเงินโซกระเป๋าซื้อ เงินโซกระเป๋า
เอามาค่อยนี่กันว่ามันใส่มีได้นั่น
ซื้อ เงินโซกระเป๋าตัวนี้
โอ้ย คือบ่เอาเบิดสุดพวกแม่ลูกเลย
ไล่ไล่ผิด
อย่าไปไล่ไล่แต่ไล่มันสิเล่น
กระทุด
โอ้ยตาย เดี๋ยวจะ
ขอน้ำลุงลุงใหญ่ ไปขอน้ำได้ไหม ไปขอ บ่เสียเอาสาวกับหกร้อย
เพิ่นจะได้สี่หมื่นพี่น้องแม่ลูก
ตัวไหนไอ้
เอาเท่านั้นนี่นี่ตัวเล็กนะลุงผล
สามหกร้อยตัวไหน
เขาเจ้าต่อรองกันอยู่ยังต่อรองกันอยู่พี่น้อง
แต่เขาจะขายเท่าไหร่นะใจ เด็ด
เทิร์นสี่เทิร์นสี่พี่น้อง
อ่ะมึงเสื้อบอกกูขายกูว่าเพราะสร้อยพ่อมึงกำไรเป็นพันนึกกูร้อยเดียวโอ้ยกูว่าพี่พวกบักนี่ว่าพวกอีหลีพ่อมึงกระดูกอีหลีเด้อ เออ เออ
เราบ่ซื้อดอกข่อยสิซื้อนี่ถ้าลิ้นบ่ซื้อดอกข่อยซื้อเศร้าหนึงนั่น
สาวกับหกร้อยนั่น
บ่ยบ่บ่
เศร้ากับหกร้อย
ซื้อบ่ได้งวยหลีได้เที่ยวเลย
บักดำเขาขายแล้ว
ดำบ่ทันได้ขาย
เท่าบาทบ่ดำ
เล่นี่บ่เศร้าหกร้อย
บ่บ่
ฮะ
สี่พัน
นี่พี่น้องเล่นี่ เศร้ากับหกร้อยแม่นอยู่บ่
เอาในนี้บายที่เป็นกลางให้คุณโตสองคนนี่สามร้อยขายรถนะ ขายรถเอาไปเอ็ดไปไป
เศร้าหนึงนี่ก็พอแห้งแล้วขอเธอสิบแปดหนึง
โอ้ ยมัน บอ จากคือน้องนุ่งเขามีไปเอ็ดไปเอ็ดไหมเนี่ย โมเมนว่านะปันกันไป เออขันเอาเอาถ้าเอาเอานี่ต้องเฮอ คนในตลาดมันต้องปันกันไป
โอ้มีคนยังคูยังต่อรองกันอยู่
คือเอาค่อยมวนกับเมียมันนี่แหละ แต่มันเข้าหูจักเลยเมีย เออเมียเขาก็ว่าเออจ่ายเงินเด้อเขาก็จ่ายเพราะเขากลัวมันเลยแหละ
บ่ได้ขายกันดอกพี่น้อง
คันว่าวันนี้นะ
เอาเจ้าซื้อเอาบ่ตัวนี้หรือว่าเจ้า
งัวข่อยบ่ได้ขาย
บ่ได้ขายจักบาทเอางัวตัวนี้
สามหมื่น
ขายสามหมื่นมันมีลูกบ่นี่
สอง นี่อยู่สี่เดือน
โอ้ลูกได้สี่เดือนแล้ว
อืม
สิขายสามหมื่น
สามหมื่นสอง
โอ้ขายสามหมื่นสองพี่น้องสามหมื่นสอง งัวแดงมีทองเรียบร้อยเนาะมีลูกแล้ว
อ่า
สูงร้อยสามสิบเนาะ
อ่า
ราคาสามหมื่นสองพี่น้อง ประกันท้องบ่เนี่ย ประกันท้องอยู่บ่
ประกัน
ประกันว่ามีท้องเนาะแต่ว่าลุงลูกบ่จัก
จกเบิ่งก็ก็ได้จากซื้อไปเออ
โอ้จกเบิ่งก็ฮู้เนาะ สามหมื่นสองในห้อยยังซื้อบัด
น้อย ทมิน
ในห้อยขมิ้น
เออ
ในห้อยขมิ้น เบอร์เบอร์โทร เบอร์ เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สี่สองเก้า
สี่สี่สองเก้าในห้อยทมินพี่น้อง
อ่า
นายห้อยทมินเด้อพี่น้องเด้อนี่
บ้านดงไฟ
บ้านดงไฟพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาโลด ให้ห้อยทมิน ตมพี่ลึกพี่น้องเอ้ยตุ่มมันหลายตัวนี้ หูเป็นง่วงหู สูงยาวอาดลาดพี่น้อง สูงยาว ซื้อเขาจักบาทแล้วนะ ฮะ
เอาผมจะมาเอา
ซื้อเบิ่งหกพันห้า
หกพันห้า
หกพันห้าไปไปจูงไป
ว้ายขันสิบสองซื้ออะไรเนาะ
หกพันห้าพี่น้องเพิ่นซื้อไปนี่ คนสูงสูงใหญ่ๆซื้อของน้อยๆได้เดี๋ยวนี้ เป็นแต่ใหญ่อยู่งัว หกพันห้าพี่น้อง ไปเอาไป เอาไปปัวเอาเนาะ เอายาถ้ามันไก่เศร้าแล้วนี่ จักบาทได้เศร้าหนึ่งบ่
คนซื้อให้ที่มาเขาอยากได้
โอ้เพิ่นจะได้เศร้าพี่น้องราคาเศร้า แต่ว่าในหอยเพิ่นให้สิบห้าเพิ่นยังต่อรองกันอยู่พี่น้องต่อรองกันอยู่ นี่พี่น้อง ราคาเพิ่นให้สิบห้านี่ได้งัวนี่บ่ได้ให้แพงเด้ สูงเกือบ เพียงข้อพี่น้อง นี่พี่น้องมาฟังพี่ นี่แล้วสองแม่นี่เจ้าเพิ่นเจ้าของเพิ่นไปใส่นี่ หัวหลุนนี่เจ้าของบ่อยู่งามอยู่พี่น้องไปแต่เลี้ยงอยู่ ให้ลูกงามอยู่ แม่นี่คือกันนี่ ของไผล่ะของเฮาอยู่บ่
ฮะ
ของเฮาบ่
ว่าพบกันเลยครับเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยมั้ง
โอ้ลงแล้วเชียแล้ว
อันนี้ยังอันนี้
บ่ทันได้ลงเนาะอันนี้ของของเจ้าบ่นี่
ครับครับครับ
จักเท่าใดดิ
สี่สิบสี่ห้าร้อยครับ
โอ้สี่สี่หมื่นสี่ห้าร้อยลูกตัวแม่
สี่หมื่นสี่ห้าร้อย ลูกโตแม่
โอ้ลูกงามอยู่พี่น้อง
จบขนาดเลย
งัวเป็นตะเลี้ยงเด้พี่น้องนี่
จบจบจบ
ความสูงร้อยสามห้าเนาะ สี่หมื่นสี่กับห้าร้อย
ตัวนั้นนี่สิ
อืม
ตัวนี้นักแน่
นี่นี่ตัวนี้ลูกขดูไรตัวนี้ อันนี้หัวหลุนพี่น้องฟังนี่ หัวหลุนหัวหลุนโอ้งามอยู่พี่น้องเป็นตะเลี้ยงอยู่ เป็นงัวหัวหลุน ลูกเด้ลูกตัวผู้ลูกตัวแม่
ตัวแม่นะครับ
ลูกลูกก็งามพี่น้องโอ้ลูกคักพี่น้อง ลูกคักอยู่นี่ ราคาอะไรตัวนี้
เพิ่นห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าสิบเอ็ดพี่น้องห้าสิบเอ็ดยังต่อได้เนาะมีสองโคมในห้อยยังในห้อย
มื้อนั้นมื้อนั้นลงไว้ห้าสิบสามได้
บ่ห้าสิบสามหมื่นนี่ลดลงอีก
ครับ
เหลือห้าสิบเอ็ดแล้วในห้อยยังบาทนี่
ห้าสิบเอ็ด ห้อยเรื่องเลย
ห้อยเรื่องเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
สี่สองแปดสี่
สี่สองแปดสี่ในห้อยเรื่องพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดสนใจได้อพี่น้องเด้อแม่นี่ไปตาเอาพี่น้องแม่นี่ไปตาเลี้ยงอยู่นี่ จะมาต่อเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ งามอยู่พี่น้องงามอยู่มาต่อเอา เออแล้วอีกแม่หนึงนี่ สองแม่เพิ่นพี่น้องมามาต่อรองมาสอบถามมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาโหลดพี่น้องโทรมาโหลด อ่ะพี่น้อง บ่ได้บ่ได้ขายมันก็ไล่ขึ้นเมื่อล่ะ ไล่ขึ้นไล่ขึ้นรถเอาแก้เมื่อ เอาขึ้นเอาขึ้น
ขายตัวเดียวซื้อของเจ้าสอง
นี่พี่น้องมันไล่ขึ้นเมื่อมันบ่ได้ขาย เอาเมื่อแล้วพี่น้อง ก็เลอะตลาดก็เริ่มไหวแล้วพี่น้อง เริ่มแก่เมื่อได้บ่แม่นคนซื้อได้พี่น้อง เริ่มแก่เมื่อแล้วบ่แม่นคนซื้อได้มันเบิดเบิดย้อนเพิ่นเอาเมื่อเด้ พี่น้อง ตลาดบ้านนาล้อมพี่น้องนาล้อมตลาดนาล้อมตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ว่าควายก็ หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่ค่อยได้ขาย นี่พี่น้อง งัวพิการพี่น้องพิการ พิการมาตั้งแต่กำเนิดเด้อพี่น้องเด้อ สีดีพี่น้องสีดีงามงัวงามแต่มันขาพิการ ขามันบ่ถึงดินขาหน้ามันนี่ เป็นงัวพิการพี่น้องงัวพิการ เพิ่นเอามาขายพิการก็เอาไปขายเล่ไปเล่มานะพี่น้อง ผู้ใดใจบุญสุนทานเด้อพี่น้องเด้อหันมาเบิ่งคลิปนี้แล้วเห็นกับ ไทยซีเป็นเพิ่นบ่ไปแน่พี่น้องยันคนขาเพิ่น พิการ พ่อค้าเขาก็เอามาขายเด้อเขาจะได้เงินเขาเจ้า บ่ได้เกี่ยวว่าพิการบ่พิการเด้ นี่พี่น้อง สีงามดีอยู่เครื่องดำ นี่พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็จังมาสอบถามมาต่อรองราคานะเพิ่นเอาเพิ่นห้องสองหมื่นพี่น้อง ในห้อยขวัญ
สามพันห้าร้อยบาท
โอ้ ซื้อเรียบร้อยพี่น้องราคาซื้อจริงขายจริงเพิ่นว่า แต่ว่าต้องขายเอากำไรได้บ่ขายเนาะ ซื้อสี่สี่หมื่น
ห้าร้อยพันเขา
สี่หมื่นเท่าไหร่ก็ซื้อมา
สี่หมื่นสามห้าร้อย
สี่หมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องเพิ่นซื้อมาแล้ว ผู้ใดอยากให้กำไรเพิ่นก็มาต่อเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำไรต่อเพิ่นเป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง งัวเลี้ยง ให้ห้อยเสียงไว้ติซื้อ
ครับครับ
เบอร์โทรเด้เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศ ศูนย์เก้าแปด
หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
หนึ่งหกเก้าเก้า
หนึ่งหกเก้าเก้าพี่น้องในห้อยเสี่ยงบ้านทรงเปื่อยเนาะของเพิ่นอยู่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จะได้ไปเลี้ยงพี่น้องเป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยง โทรมาต่อรองเอาพี่น้องว่าให้กำไรเพิ่นนิดหน่อยเพิ่นก็ขายไปแล้วนี่ ท้องอ่างดีอยู่พี่น้องท้องอ่างดีอยู่ ในห่างพี่น้องงัวในห่างเพิ่นเอาแต่งัวเถิกดิ เพิ่นบ่เอางัวแม่ดิ เพราะว่าเพิ่นเอาไปขุนเอาไปขายเขาพวกอันนี้ ขึ้นขึ้นขึ้น เต้นขึ้นอ่ะ อืม นี่เลย งัวในห่างเพิ่นเอาตัวผู้นี่ งัวนี้ก็ขึ้นนี่บักเถิกนี่นี่แหละพี่น้อง งัวในห่างเพิ่นบ่เอางัวแม่เด้อเอาแต่งัวเถิกอย่างเดียว เขาเจ้าจะไปส่งอันโล่งขุนพี่น้องกับโล่งโล่งขา มื้อนี้บ่มีงัวเล่พี่น้องงัวเล่บ่มีเด้ งัวเล่เถิกบ่มีจักตัวเพราะว่า ในห้างเพิ่นมากวนเอาเบิดแล้วพี่น้อง
ขายสามสิบหกห้าร้อยให้เพื่อนนะครับสามสิบห้าห้าร้อยเจ้ามาได้พ่อพ่อกันไม่ได้มากินพอเด้อ ของผมนะครับนะครับ ผมชื่อนี่แหละครับประเทศไทยนะครับ ครับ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 
กัดหางกัดหางมันเตะปาก โอ้ยมันบ่ขึ้นกัดหางอย่างเดียวพี่น้อง นี่ก็งัวลาดพี่น้อง งัวลาดแม่ลูก นี่ก็ลาดแม่ลูก แต่ว่าเจ้าของเพิ่นยังบ่อยู่อยู่เจ้าของจะไปไส เจ้าของบ่อยู่ก็บ่ได้สอบถามเด้อพี่น้องเด้อเจ้าของบ่อยู่
ฟันฟานคือกัน สี่สิบสาม
เอาบ่ล่ะตู้แอด เอาอยู่บ่ล่ะ
มันบ่แม่นจังซี่เพิ่นจะได้สี่สิบเจ็ดพุ่นนี้
โอ้บ่แม่นสามสิบเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าบ่ว่าสามสิบเจ็ดเนาะ
บ่เว้าผิดเนาะจำผิดเนาะ
สามสิบเจ็ดข้อยก็ แม่น
เพิ่นว่าสี่สิบเจ็ดว่าติ
เออ
บอกว่าสิสามสิบเจ็ดอยู่หรอก
สามสิบเจ็ดข้อยก็สิซื้อแหละเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
เออบ่ขาย
บ่ขายบ่
แม่นเพิ่นว่าสามมันสี่สิบเจ็ด
โอ้สี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด
แม่นแมวก็อยู่ลูกสี่แล้วเนาะ
อืม
เออ
บ่ลูกเขาเบิ่งเนี่ยบักมันจักบักเดียวว่า
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อน
ตลาดก็เริ่มไหวแล้วพี่น้องไหวแล้วไหวแล้ว เขาเจ้าหนีบ่ละเหลือบ่หลายกี่โตพี่น้องเขาเจ้าเพียงแต่เขาเจ้า น้องห้อยเพิ่นกินเหล้ากันซื่อๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ